สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขเด่นปักหลักสิบบนครับงวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักสิบบนครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่นหลักสิบบนสรุปเลข ห้าสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักสิบบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น ปักหลักสิบบนนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสูตรครับ ในแต่ละสูตรทั้งห้าสูตรนั้นผมจะนำเลขรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดนะครับ ซึ่งออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ มาเป็นตัวตั้ง ในแต่ละสูตรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับในสูตรที่หนึ่งให้นำรางวัลที่หนึ่งมาตั้งครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ตั้งก็นำให้นำเลขนะครับหลักหมื่นบวกหลักร้อยครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดวันที่สิบหกล่าสุดครับคือเลขสี่ครับบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับคือเลขห้าครับ นำหมื่นบวกนำหมื่นบวกสิบครับคือสี่บวกห้าครับสี่บวกห้าได้เท่ากับเก้าครับ ได้เลขเก้าทำสูตรเลยครับได้เก้าแต่ก็นับลดลงมาหนึ่งแต้มคือแปดครับบวกจากเลขแปด เพิ่มขึ้นไปให้เลข แปดตัวแปดหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่สองครับให้นำรางวัลที่หนึ่งมาตั้งครับรางวัลที่หนึ่งวัดล่าสุด สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับแล้วก็ให้นำเลขหลักสิบครับหลักสิบคือห้าบวกตัวเองครับสิบ บวก สิบ เท่ากับห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบครับได้เท่ากับสิบก็คือ ได้สิบเอาศูนย์ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้เลขศูนย์ก่อนนับลดจากศูนย์มาหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปให้เลขแปดตัวแปดแล้วครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สองครับ ต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้นำรางวัลที่หนึ่งมาตั้งเช่นเดียวครับ งวดล่าสุดออก สี่ หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ วิธีการบวกนะครับ วิธีการบวกก็ให้นำหลักสิบบวกเลขห้าครับบวกเลขเลขคงที่คือห้าครับสิบบวกห้าหลักสิบก็คือห้าครับบวกเลขคงที่คือห้านะครับเท่ากับห้าบวกห้าครับ ในสูตรที่สามครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบครับได้เลขสิบครับเอาศูนย์ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้เลขศูนย์ก็นับลดจากศูนย์มาหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้า เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข แปดตัวแปดละครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สามครับต่อไปสูตรที่สี่ครับให้นำรางวัลที่หนึ่งมาตั้งครับศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์เป็นตัวตั้งครับวิธีการคิดก็ ให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับแสนบวกพันบวกสิบครับแสนบวกพันเท่ากับ ศูนย์บวกหกบวกห้าครับศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดครับ ได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังทำสูตรครับเลขหนึ่งนะครับได้เลขหนึ่งก็นับลดจากหนึ่งมาหนึ่งแต้มคือศูนย์ครับ บวกจากเลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขแปดตัวแปดแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่สี่ครับ ต่อไปสูตรที่ห้าครับสูตรที่ห้าให้นำรางวัลที่หนึ่งมาตั้งเช่นเดียวครับรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์มาเป็นตัวตั้งครับ แล้วก็ให้นำเลขหลักร้อยนะครับหลักร้อย บวกนะครับหลักสิบบวกหลักสิบสองครั้งครับเท่ากับเจ็ดบวกห้าบวกห้าครับเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองครับสิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดครับ ได้สิบเจ็ดนะครับเอาเจ็ดตัวหลังเป็นเลขทำสูตรนะครับได้เจ็ดนับลดเจ็ดมาหนึ่งแต้มคือหกนะครับบวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขแปดตัว แปดหลักนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่ห้าครับ เมื่อได้เลขสูตรทั้งห้าสูตรนะครับผมก็จะนับแต้มทั้งห้าจุดให้ทั้งห้าสูตรชนกันนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักสิบบนนะครับมานับแต้มกันตั้งแต่ สูตรที่หนึ่งนะครับตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขศูนย์นะครับจะชนกี่สูตรครับเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร เลขหนึ่งชนห้าสูตรนะครับเป็นตัวที่หนึ่งครับเลขหนึ่งครับชนห้าสูตรนะครับ หนึ่งนะครับ ต่อไปเลขสองครับ เลขสอง หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรครับเลขสองชนห้าสูตรครับเลขสองครับชนห้าสูตรครับ ต่อไปเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับเลขสามชน ห้าสูตรนะครับเลขสามครับชนห้าสูตรครับต่อไปเลขสี่ครับ เลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสูตรที่ห้าเลขสี่ไม่มีครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขสี่ครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลขห้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร สูตรที่ห้าไม่มีเลขห้าครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขห้าครับ ไม่มีเลขห้าก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขหกครับ เลขหกนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเลขหกไม่มีครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีเลขหกครับไม่มีเลขหกก็ข้ามไปครับต่อไปเลขเจ็ดครับ สูตรที่หนึ่งเลขเจ็ดไม่มีเช่นเดียวนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขเจ็ดไม่มีครับ ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขแปดครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขแปดไม่มีครับสูตรที่สามเลขแปดไม่มีครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลขแปดไม่มีครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลขแปดไม่มีครับ เมื่อไม่มีก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลข เก้าครับเลขเก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สูตรที่สี่เลขเก้าไม่มีนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลขเก้าไม่มีครับสูตรที่สี่ไม่มีก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขศูนย์ครับ มาดูเลขศูนย์ครับจะชนกี่สูตรครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สี่สูตรห้าสูตรครับเลขศูนย์ชนห้าสูตรครับ ตัวสุดท้ายครับเลขศูนย์ครับชนห้าสูตรครับ สรุปตัวสุดท้ายครับชนห้าสูตรนะครับทั้งหมดนะครับทั้งสิบตัวเลขครับ ตั้งแต่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับสิบตัวเลขสรุปเลขชนห้าสูตรนะครับที่ชนทั้งห้าสูตรชนทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้านะครับจะได้เลขเด่น หลักสิบ บนนะครับปักหลักสิบบนอยู่ที่สี่ตัวครับในสี่ตัวมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม ศูนย์เป็นเลขเด่นปักหลักสิบบนนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขสูตรหลักสิบครับจากสูตรทั้งห้าสูตรที่ได้ สรุปแนวทางความคิดนะครับแนวทางการคิดหาเลขเด่นหลักสิบนะครับมาลุ้นกันเลยครับในสี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ในสี่ตัวนี้จะเดินตามสูตรที่คำนวณหรือไม่ครับ ในสี่ตัวนี้ครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นผมจะเน้นนะครับผมเน้นไปที่นะครับ ในสี่ตัวเด่นนะครับในสี่ตัวเด่นนะครับผมตัวเน้นนะครับเน้นให้สมาชิกดูครับผมเน้นไปที่ เลขหนึ่งครับเน้นไปที่เลขหนึ่งในตำแหน่งเลขปักหลักสิบบนนะครับมาลุ้นกันนะครับเลขหนึ่งจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูล แนวทางเลขปักหลักสิบบนนะครับจากการสรุปเลข ทั้งหมดห้าสูตรครับทั้งหมดห้าสูตร สรุปเลขชนกันห้าสูตรได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ครับในหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สี่ตัวนี้เน้นก็คือเลขหนึ่งครับ เน้นที่เลขหนึ่งนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้ ร้อย หกสิบสี่ นะครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง สรุปเลขเด่นปักหลักสิบบนนะครับ สรุปเลขห้าสูตรชนกันให้สมาชิกสรุปเลขเด่นนะครับ ให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิป ให้สมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปเลยครับ ไว้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นทุกท่านนะครับ โชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ